สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มปันสุขสู่ชุมชนนะคะ คือโครงการปันสุขสู่ชุมชนเนี่ยจัดขึ้นที่หมู่ที่ ห้า บ้านโป่งกระโดน ตำบลคุยม่วง อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ค่ะ จากการที่เราได้ไปสำรวจลงพื้นที่และได้ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ พบว่าปัญหาหลักของชุมชนนี้คือปัญหาการมีรายได้น้อยค่ะ ของกลุ่มเปราะบางค่ะ ประชากรในพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ จะทำอาชีพเกษตรกรค่ะ มีรายได้ทางเดียวจากการทำการเกษตรค่ะ แล้วก็มีหลายครัวเรือนนะคะที่มีอาชีพรับจ้างค่ะ โดยพบว่าประชากรหลายครัวเรือนนะคะ มีรายได้น้อย ประชากรในพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ เป็นผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็เป็นกลุ่มเปราะบางค่ะ และในพื้นที่หมู่ที่ ห้า บ้านโป่งกระโดน ตำบลคุยม่วง อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ มีลักษณะพื้นที่ที่แต่ละบ้านแต่ละหลังเนี่ยมีการกระจายกันค่ะ ไม่เกาะกลุ่มกันค่ะ ชุมชนเลยไม่มีความเป็นเครือข่ายค่ะ คือที่ผ่านมาในชุมชนนะคะ จากการไปสำรวจสัมภาษณ์กับชาวบ้านนะคะ ชุมชนเนี่ยไม่ค่อยมีการจัดกิจกรรมต่างๆค่ะ เลยทำให้ขาดความร่วมมือระหว่างชุมชนชาวบ้านด้วยกันเองนะคะ แล้วก็ขาดความร่วมมือระหว่างรัฐค่ะ และชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ส่งผลต่อด้านอาชีพค่ะ คือในพื้นที่เนี่ยมีไม่กี่อาชีพนะคะ พบแล้วก็พบว่ามีบางอาชีพนะคะ ไม่เหมาะสมกับประชากรในพื้นที่ค่ะ จากการที่เราได้ไปสำรวจสัมภาษณ์ชาวบ้านมานะคะ เราก็ได้กลับมาพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ ว่าเราจะจัดกิจกรรมอะไรดีนะคะ ที่จะส่งเสริมการหารายได้ ส่งเสริมการสร้างทักษะอาชีพเสริมนะคะ ให้กับชาวบ้าน แล้วก็สร้างความร่วมมือระหว่างชาวบ้านด้วยกันเอง และระหว่างชาวบ้านกับรัฐค่ะ เราเลยนำเสนอนะคะ โครงการปันสุขสู่ชุมชนค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เลยก็คือ เพื่อเสริมทักษะอาชีพภายในชุมชนค่ะ แล้วก็การหารายได้เข้าชุมชน และเพื่อสร้างความสามัคคีนะคะ ในกลุ่มหรือชุมชน ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกันค่ะ แล้วก็เสริมสร้างความยั่งยืนค่ะ แล้วก็เสริมสร้างการทำงานร่วมกันนะคะ ระหว่างชาวบ้านกับหน่วยงานรัฐอย่างสร้างสรรค์ค่ะ และมติความร่วมมือในการดำเนินโครงการนี้นะคะ คือได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชนค่ะ ในการช่วยสำรวจพื้นที่ การให้ข้อมูลที่จำเป็นนะคะ และผู้ที่มีทักษะค่ะ รวมถึงชาวบ้านค่ะ ที่ให้ความร่วมมือในการสำรวจ ซึ่งมีความสำคัญมากนะคะ ต่อการดำเนินงาน และเป็นส่วนในการชี้วัดความเป็นพลเมืองประชาธิปไตยค่ะ ส่วนผลสัมฤทธิ์ของโครงการที่ชุมชนได้รับนะคะ คือกลุ่มประชากรที่เข้าร่วมโครงการปันสุขสู่ชุมชนนะคะ ได้รับความรู้ทักษะในการทำขนมนะคะ เพื่อหารายได้ รวมไปถึงการเพิ่มรายได้ในชุมชน และเป็นการสร้างความสามัคคี รวมถึงได้เรียนรู้และทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐค่ะ ส่วนอุปสรรคปัญหาและวิธีการแก้ไขนะคะ คือในการทำโครงการนี้นะคะ ปัญหาที่พบระหว่างการจัดทำโครงการและการดำเนินการนะคะ คือปัญหาภัยพิบัติธรรมชาติค่ะ คือฝนตกหนักน้ำท่วมในพื้นที่ค่ะ ที่จะต้องลงพื้นที่และจัดทำโครงการค่ะ ทำให้ประชากรในพื้นที่นะคะ ต้องรีบทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ ทางการเกษตร แล้วก็ส่งผลทำให้การดำเนินงานเกิดความล่าช้ากว่าแผนงานที่เรากำหนดไว้ค่ะ และวิธีการแก้ไขปัญหานี้นะคะ คือการได้ขยับวันและเวลาของกิจกรรมที่จะดำเนินการค่ะ ผลกระทบที่เกิดประโยชน์และสร้างคุณค่าต่อชุมชนหรือสังคมนะคะ ในการทำโครงการนี้นะคะ สิ่งที่ชุมชนได้รับเลย คือการที่มีกิจกรรมร่วมกันระหว่างประชาชนด้วยกันเองค่ะ และประชาชนกับหน่วยงานภาครัฐนะคะ เป็นการส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยเกิดความเหนียวแน่นกลมเกลียวกันค่ะ
และนี่ก็คือคลิปของการไปสอบถามนะครับชาวบ้านในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบาง หรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มมีรายได้น้อยนะครับในพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมของพวกเรานะครับ ว่าอยากให้ดำเนินงานกิจกรรมเนี่ยไปในทิศทางไหนมีรูปแบบแบบใดนะครับ ก็เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆนะครับระหว่างคณะผู้จัดทำก็ดีนะครับ ระหว่างประชาชนชาวบ้านในพื้นที่ แล้วก็ระหว่างหน่วยงานรัฐที่จะเข้ามานะครับ เพื่อหารูปแบบการดำเนินงานนะครับ ของกิจกรรมของโครงงานเรานะครับ
ค่ะสำหรับกลุ่มเรานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ